อะไร
ใช่
อยากได้อะไร
อยากได้โต๊ะเขียนหนังสือ
คือเถอะเนาะ
อยากได้กล้องวงจรปิด
มันจะเขียนไหมล่ะ
ไปดูไปเอาอะไร เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
บอกแล้ว
อัน
ผม
นะ
นี้ไม่ใช่
ขอหน่อยรถคันนึง
บอกแล้วนะ
ไม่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  อันนี้ไม่ใช่นู่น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 
นี่โต๊ะเขียนหนังสือ
นู่นโต๊ะอยู่นู่น
ผมขอนี่หน่อยนะ
ไม่ได้ไปแล้วไม่เอา ไม่พูดด้วย
มีอันนี้ด้วย
แม่
อุ้ยแม่ชอบอันนี้จังเลย
แม่
เอาไหมลูก
เอาอะนี่มัน
เอาตัวไหน
แม่ตัว
เอาตัวไหนเลือกเอาเลือก
โนโนโน
เอาอะไรลูก
เมื่อกี้หนูเลือกตัว เมื่อกี้หนูเลือกตัวนี้
ไม่อันนั้นมันใหญ่ไปสำหรับแม่ว่าอันนี้น่ารัก
ไม่เอาตัวนี้
มี A B C ด้วยนี่
เนี่ย
หนูจะเลือกตัวนี้
เนี่ยวีแบร์เนี่ย
เอาไหน
น่ารักจะตาย
อยากได้วีเบตัวนี้
149
อันไหน
โอ้โหเอาไปเลย
อ่ะเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาไปเดินดูอ่อนๆก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวไปเดินดูก่อนนะ
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อนลูก
โอเค
149
<laughs> ได้อันนี้แล้วเนาะวันนี้
จอเกม